ผมบอกเลยว่า ไอ ดี นะนักเตะต่ำๆเนี่ยลงทุนนอกเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าหก แสน เจนันเกมมิ่งซื้อขาย ไอ ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี ดอม ไอ ดี พร้อมเล่นราคาถูก รับดึงนักเตะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี ไอ ดี อาร์ โอ วี และรับเติม eFootball Mobile ราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้ที่ด้านล่างเลยครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ครับพี่ไม่ได้จับทีมเพื่อนพี่มานานครับ ชื่อเพื่อนพี่คนนั้นก็คือนาฮีเวนะครับน้องชายหรือว่าเวโกโลโกโซนะครับซึ่งเพื่อนพี่อ่ะตอนนี้มันได้ทำ full มาดริดมาสักระยะหนึ่งแล้ว นะครับก็คือทำมาประมาณเกือบเดือนได้แล้วครับ และผมกำลังคิดว่า full มาดริดของมันเนี่ยตึงๆอันดับหนึ่งอันดับสองของเซิร์ฟเลยนะครับน้องชายพี่ ด้วยความที่มีซีดานบวกแปดราคา สามแสน บาท ด้วยความที่มีนิสเตอร์ลอยนะครับด้วยความที่มีโทนี่โค้ช ยี่สิบเอ็ด ยู มีกาก้า มีลูดิเกอร์ ยี่สิบสอง ที วาย ผมบอกเลยว่า ไอ ดี นะนักเตะต่ำๆเนี่ยลงทุนนอกเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าหก แสนนะครับเพราะว่าซีดานตัวเดียวน่ะสามแสน สามแสนนี่คือ สามแสนเงินจริงนะเว้ยไม่นับเงิน M ข้างในนะ สามแสน บาทก็คือง่ายๆคืออยากได้ตัวเนี้ยเอาเงินไปวาง สามแสน บาทแล้วเขาก็ขายในตลาดมาให้เรา นะครับสุดจัด มาครับน้อง ตัวแรกครับ โรนัลโดบวกเจ็ดนะครับซึ่งก็รอบวกแปดอยู่เนาะรอว่าเฮ้ยอนาคตจะมีกันแตกไหมมีอะไรไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวคงจะตีกันนะครับนิสเตอร์ลอยบวกแปด แอล เอ็น ครับนี่ก็จริงนิสเตอร์ลอยเป็นหนึ่งตัวที่ราคาค่อนข้างแพงเนาะเพราะว่ามัน full แมนยูด้วยอย่างที่รู้เนาะนักเตะแมนยูแม่งเป็นไรไม่รู้ในเกมเราอะแพงแม่งทุกตัว นี่ครับราคาสูงแม่งทุกตัวครับนี่ครับทีเด็ดของเราอ่านกร้อง นะครับทีเด็ดเลยตัวนี้ครับซีนาดินซีดานมาดริดครับบวกแปดนะครับตัวนี้ เป็นน่าจะเป็นคือจริงๆแล้วมันมีตัวที่พลังสูงกว่านี้นะครับก็คือฟันไดยี่สิบสาม ที วาย เนี่ยพลังเริ่มต้นหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับซีดานเริ่มต้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต่ว่าใช้คำว่าเป็นตัวเกมลุกที่พลังเยอะที่สุดในตอนนี้แล้วกันเนาะเพราะผมยังไม่เห็นตัวไหนพลังเท่าซีดานเลยนะครับโหดมากอ่ะลองดูพลังกันนะครับโอ้โหใน full มาดริดเนี่ยครับ เชียซีดานปกติแม่งวิ่งช้าแบบนี้ง่ายๆคือแดงหมดเลยพลังแดงหมดแล้วก็มีทองแซมมาบ้างนะครับไม่ใช่ขี้นะเพื่อนโทนี่โค้ด ยี่สิบเอ็ด ยู ครับ ล้านล้านครับล้านห้าครับตัวนี้จริงๆก็มาหลายตัวแล้วแต่ก็ถือเป็นหนึ่งตัวที่สุดยอดครับลูก้าโมดิชครับผมเนี่ยเข้มๆนะครับกาก้า แอล เอ็น ครับโหวิ่งเร็วมาก กาก้าตัวนี้แต่ก่อนอ่ะซื้อนอกเป็นแสนนะครับเดี๋ยวนี้ล่าสุดผมเห็นเขาซื้อขายกัน เจ็ดหมื่น ประมาณนี้นะครับ เจ็ดหมื่น ซึ่งก็ราคาค่อนข้างลดเนาะเพราะก็ตามอายุของเซิร์ฟเวอร์เราแหละนะครับน้องชายเกมที่มันเปิดมานานราคามันก็ต้องลดเป็นปกตินะครับตัวนี้ก็แต่ก่อนก็เป็นแสนนะครับแต่ก่อนเป็นแสนขายง่ายเดี๋ยวนี้มันหลุดมาเยอะเรื่อยๆครับเตโอครับลูดิเกอร์ ยี่สิบสอง ที วาย ครับบวกแปด ผมบอกเลยตัวนี้คือสุดจริงนะน่าจะเป็นลูดิเกอร์ที่โหดที่สุดในเซิร์ฟในตอนนี้แล้วนะลูดิเกอร์อย่างที่คนรู้นะแม่งเป็นกองหลัง meta มากๆ meta คืออะไรเป็นตัวที่ทุกคนเล่นประมาณนั้นเป็นตัวที่แบบสามารถวัดได้ทุกตัว คืออย่างที่ทุกคนรู้นะ FIFA Online สี่ของเราแม่งเล่นตัวเดิมๆนะเล่นตัว meta เล่นตัวที่แบบเฮ้ยพลังแม่งดูไม่ได้ดีแต่แม่งเล่นจริงแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างไตโออย่างเงี้ยยังไงก็เล่นดีทุกปีนะครับลูดิเกอร์ที่พลังแม่งวิ่งแซงกองหน้านะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับมิลิเตาอ่ะตัวนี้ธรรมดาเนาะ ฮาคิมมี่ยี่สิบสอง ที วาย ครับตัวสำรองก็มีโดหล่อ บี ที บี นะครับที่เป็นมาดริดนะครับแล้วก็มีปัปเป้ซึ่งอนาคตคิดว่าน่าจะมาดริดนะเพราะเห็นเขายื่นมาสองร้อยบวกห้าสิบละ สองร้อยบวกห้าสิบล้านยูโรนะ นะครับแล้วก็มีลูคัสบาสเกสปีมาดริดครับก็ค่อนข้าง limited นะครับสำหรับตัวนี้ค่อนข้าง limited เหมือนกันนะครับ มีวีนี่ปีอ่อนๆครับจริงๆแล้วอ่ะเหมือนมันมีอีกสักตัวหนึ่งมั้งผมจำไม่ได้ลามอสเนี่ยครับ ซึ่งลามอสตัวนี้ก็ราคาสูงนะมีคนขอซื้อ สี่ห้าหมื่น อยู่คือด้วยความที่มันเป็น limited ด้วยแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นลามอสที่โหดที่สุดในตอนนี้นะเพราะว่าบวกแปดอ่ะปี top อ่ะก็ บี ที บี เนาะและซึ่ง 21 ที วาย เนี่ยมันดูดีกว่า บี ที บี เล็กๆน้อยๆครับก็น่าจะ top แล้วแต่ว่าเราเอาลงไม่ได้ เอฟ พี มันตันนะครับก็เดี๋ยวเราเน้นพวกโดซีดานกาก้าอย่างนี้ละกันนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับทุกคนว่ามันจะโหดไหมอยู่ในมือผมอะ ด้วยแผนแท็กติกอันนี้เลยนะครับทุกคน ไปไปดูกันในเกมครับผม ไปครับโรนโด ไป โมดิตโมดิต นิตเตอร์ลอย นิตเตอร์ลอยโอ้โหที่คมจัด นี่ครับนิตเตอร์ลอยครับตำนานแมนยูบ้าหรือไงล่ะรีวิวทีมมาดริดมาตำนานแมนยูครับเร็วมากครับนิตเตอร์ลอยเป็นตัวที่ ตัวใหญ่นะร้อยแปดแปด ร้อยแปดเก้านี่แหละแต่ว่ามี speed dribble แล้วก็ความเร็วค่อนข้างเร็ว เนี่ย พี แอล เอ็น พลังเยอะมากครับยิ่งแบบมาอยู่ใน full มาดริดนี่คือพลังขึ้นอื้อๆครับทุกคน มีเตาสวนกลับหน่อยโทนี่โค้ด ไปแล้วโอ้โหดูดิดูดิน้องๆดู ตัวเบลเลอร์แต่วิ่งเร็วตัวเบลเลอร์แต่วิ่งเร็วตัวเบลเลอร์แต่วิ่งเร็วเรียบร้อยดิกากาโอ้ไม่เข้าโอเค จ่อขนาดนี้เกือบไม่เข้าครับทุกคนเร็วมากนะ วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วกว่าพวกปีกอีกด้วยซ้ำครับสามิตลอยถึงแม้ตัวใหญ่นะ วิ่งเร็วจริงแต่ว่าข้อเสียมิตลอยคือมันซ้ายมันสามนะที่ผมจำได้ต้องเข้าขวาเนี่ยส่งแม่นด้วย อ้าวคอสเลย ไปโมเดล โทนี่โค้ด โรนโด ซัดโอ้โหเหี้ยเกินไปว่าโรนโดซัดซ้ายเลยเหรอ โรนโดมึงเอาซ้ายเต็มดอกเลยเหรอเฮ้ย ไปครับ ซีดาน เฮ้ยแต่ว่าซีดานผมแม่งยังแบบ ไม่ไม่โชว์เลยวะ ซีดานตัวละสามแสนมึงอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน ฮะซีดาน กาก้าอืม ไป สักเม็ดไปนิตลอย สักเม็ดไปเพื่อน โดโอ้โห โดแม่งคือแพทเนี้ยมีคนบอกกองหน้าโนหนึ่งเนี่ยคือโดอ้วนเลยเว้ย คือจากที่ผมได้เล่นผมก็รู้สึกว่ามันจริงนะแม่งทั้งเร็วทั้งยิงคมครับทุกคน เร็วคือเร็วมาก ยิงคมคือยิงคมจัดครับ คมแบบไม่มีเหตุผลน่ะอยากจะเข้าคือเข้าอ่ะ low shot ที่เขายิงเบาๆแม่งก็ยิงเข้าอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน อ่านิตลอย ไปแล้วครับนิตลอยโอ้เร็วมากทุกคนดูเดี๋ยวดูซ้ายนะ ดูซ้ายนิตลอยโอ้โหมันมันเอาจริงๆไม่ดีนะผมรู้สึกว่าซ้ายนิตลอยลูกนี้ยิงไม่ดีนะ คือยิงแบบ เหมือนจะไม่เข้าอ่ะ นะครับแต่ด้วยความที่มันคมจ่อเนี่ยดูดูโอ้โหมันวางท่าไม่ดีด้วยครับซ้ายสามครับเป็นประมาณนี้แหละครับทุกคน ไปครับ โมดิช ซีดานกูไปไหนเนี่ยเพื่อน ซีดานตัวสามแสนมึงหายไปไหนเพื่อน เดี๋ยวผมขอหาซีดานตัวสามแสนก่อน ไอ้เหี้ยถ้าเกิดไม่มีไฮไลท์ซีดานเลยแม่งดูยังไงอยู่โอ้ไม่อยากส่งด้วยเดอยากเอาซีดานยิงอะเด ซีดานโอ้โหไม่เข้าเพื่อน ผีจับยัดหน่อยซีดานเพื่อนรัก ซีดานอยู่ไหน คนนี้โค้ดว่ะเอาปั่นโค้ดแล้วกันเอาเอาโค้ดก่อนแล้วกันคือจังหวะนี้เดี๋ยวนี้ต้องบอกก่อนนะทุกคนเดี๋ยวนี้มันยิงไกลได้แล้วนะครับแพทใหม่แรกๆมายิงไกลไม่ได้นะเดี๋ยวนี้มันเหมือนยิงง่ายขึ้นครับ มันยิงได้ง่ายขึ้นครับทุกคนลูกยิงไกล นะครับ นิตเตอร์ลอย โอ้โหนิตเตอร์ลอยหลอกทุกคน ปั่นโค้งโค้งเรียบร้อย พี่แม่งเร็วจริงว่ะ คือแต่ตอนนี้ผมอยากให้ซีดานราคาสามแสนยิงมากด้วยความที่ผมเอามันไปเล่นปีกอะทุกคนแม่งไม่ค่อยมีจังหวะได้จบสกอร์เลยทั้งซีดานทั้งกาก้าเนาะ เพราะผมเป็นคนแบบออกเข้ากลางไงไม่ค่อยออกปีก กาก้ายังไม่เห็นเลย ซีดานเติมไปเพื่อนซีดานสวย สวยซีดานเติมไปเพื่อน ซีดานไปเพื่อนซีดานไปเพื่อน ซีดาน skill ซีดานเพื่อนยังไง หลอกอีกหนึ่งที ไม่ได้วะ ซีดานมึงตัวละสามแสนนะเฮ้ยมึงจะไม่ยิงเลยหรอ ซีดานโอเค ไม่ได้ยิงไกลแต่ก็ยิงหักข้อมรณะด้านซ้าย เอาหน่อยเอาหน่อยคืออาจจะไม่ได้โชว์แบบอะไรพลังเว่อร์ๆแต่ขอให้มันมีไฮไลท์ก่อน เดี๋ยวดูเป็นแบบมึงซื้อมาทำเพื่อสามแสน มึงใช้ซีดาน เอ็ม ซี ฟรีก็ได้ เอาได้อยู่ซีดาน นี่อะไปเลยแต่มันเร็ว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 จะเล่นปีกได้ชิวเลยเนี่ยทุกคน ซีดานโอเค ซีดานโอ้โห คือรู้เลยอ่ะจังหวะยิงไกลลูกเนี้ย จังหวะซัดไกลลูกเนี้ยคือแบบยังไงก็หายอะครับ คือการวางเท้ารู้เลยว่าแม่งเข้าแน่ครับ เวอร์จัดนะซีดาน คือแบบจริงแผ่นนี้มันยิงไกลยากแต่ว่าถ้าเกิดตัวพลังเยอะๆแล้วรู้จังหวะผมว่ามันยังได้อยู่ไง เชี่ยที่เขาบอกว่า nerf ลูกปั่นลูกปั่นเล่นยากขึ้นใช่ไหมก่อนมี patch มาไม่ใช่แล้วแหละ เล่นง่ายเหมือนเดิมนี่แหละเพื่อน เล่นง่ายเหมือนเดิมนี่แหละไปนิตเตอร์ลอยโชว์ความเร็ว speed dribbler นิตเตอร์ลอยอ้าวชิปหายแล้วไม่เข้า ตัวละหลายหมื่นกู ไปครับซีดานลงมาล้วงบอล อ่ะพี่โดแซงไปแซงไปลูกนี้แซงอยู่แล้วลูกนี้ โอ้ไอสัตว์เสียบกูเลยเหรอเพื่อน โอ้กำลังจะยิง ทะลุช่องสวยมากนะทุกคน อ่ะทุกคนดูลูกนี้นะ โมดิเข้าซ้ายไม่ได้ ซีดาน ซีดานยิงไกลเลย ยิงไกลมันกลับมาแล้วทุกคนเอาจริงมันอาจจะไม่ได้กลับมาก็ได้นะมันอาจจะคือพลังนักเตะแหละครับ มันคงคือพลังนักเตะจริงๆครับจริงๆอ่ะแผ่นนี้ลูกเต็มข้ออย่างนี้แม่งยากมากนะที่จะเข้าอ่ะแต่ซีดานบอกกูจัดให้เพื่อน ไอ้โทนี่โคส โทนี่โคสยิงไกล เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลูกยิงไกลมึงกลับมาแล้วเหรอ เฮ้ยผมไม่ได้ยิงไกลเข้าแบบนี้มานานมากอะนะ โอ้โหยิงด้วยซ้ายหายเลยมุมดิบนึกว่าแพทเก่า <laughs> นี่แพทใหม่แล้วนะเว้ย โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไฮไลท์ทีม full มาดริดโนหนึ่งอันนี้ ผมบอกเลยซีดานแม่งของจริงนะแล้วก็ที่ผมเห็นอะคือจริงๆอะยังไงทุกคนอะลอง Comment มากันได้นะเว้ยว่าลูกยิงไกลอะแม่งยิงไกลได้แล้วหรือยังสำหรับ patch นี้นะครับที่ผมยิงอะมันก็เข้าอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าแม่งเป็นที่แบบตัวเราโกไหมพลังนักเตะเราเวอร์ไหมเพราะพลังของแต่ละตัวใช่ไหมโทนี่โค้ชซีดานเงี้ย แม่งเวอร์เวอร์หมดเลยไงนะครับแล้วสองตัวนี้มันก็วิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับเนี่ยดูนิเตอร์ลอยดิ นิเตอร์ลอยแม่งวิ่งโคตรเร็วเนี่ยร้อยสามสี่ร้อยสามหกเนี่ยแล้วมี speed drib เนี่ยมันเร็วมากนะครับแล้วยิงไกลซีดานเนี่ยลูกปงลูกปั่นยิงไกลเกือบร้อยสามร้อยสามห้าเนี่ยครับ เนี่ยยิงโค้งร้อยสามห้าเนี่ยมันยิงเวอร์ไง ผมก็ไม่รู้นะทุกคนเล่นตัวธรรมดาบวกห้าบวกหกเนี่ยมันยังยิงไกลได้ไหมเนี่ย Comment บอกกันได้แล้วก็คิดเห็นยังไงทีมนี้บอกกันได้หรืออยากให้รีวิวทีมใครอยากดูทีมใครก็ Comment บอกกันได้นะครับเดี๋ยวไงผมจัดมาให้นะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็รับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมกันครับฝากกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยรักทุกคนเหมือนเดิมครับ